การแถลงข่าวของ กลุ่มรักเชียงใหม่ 51 สาเหตุที่มีการจัดให้มีการแถลงข่าวครั้งนี้ ก็เนื่องมาจากการที่ มีขบวนการ ไล่ล่าสังหาร ผู้ที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มรักเชียงใหม่ 51 โดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็น กาดก็ดีหรือจะเป็นผู้ที่เข้ามาจัดรายการที่คลื่น FM 92.5 ก็ดี ซึ่งเราเห็นว่าพฤติกรรมผู้ที่มีความคิดเห็นต่างทางด้านการเมือง กลุ่มรักเชียงใหม่ 51 ของเราก็ได้ประกาศจุดยืนหรือปณิธาน ในการดำเนินกิจกรรมต่างๆผ่าน คลื่นของเราเป็นประจำว่าภารกิจหน้าที่ของกลุ่มรักเชียงใหม่ 51 เราไม่ใช่มีภารกิจต่อสู้ทางด้านการเมืองเพียงอย่างเดียว เราตั้งกลุ่มขึ้นมาเพื่อสานปณิธานในเรื่องของการสืบสานวัฒนธรรมประเพณี ที่ดีงามของล้านนา สังเกตได้เราจะมีการจัดส่งขบวนประกวดลอยกระทงร่วมกับทางเทศบาลทุกปีที่ผ่านมา อย่างเช่นน้ำท่วมหลายจังหวัดภาคกลาง พี่น้องคนเชียงใหม่ ก็ได้นำเอาสิ่งของ ของกินของใช้มาบริจาคกัน เป็นจำนวนถึง 3-4 คันรถ 10 ล้อ พี่น้องที่อยู่ ที่ห่างไกลความเจริญในถิ่นทุรกันดารที่ขาดแคลนทางด้านเครื่องนุ่งห่มเราก็จัดกันไปที่ฝางไปที่เชียงดาวไปที่อำเภอลี้ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าภารกิจของกลุ่มรักเชียงใหม่ 51 จุดประสงค์ของเราไม่ได้มุ่งเน้นทางด้านการเมืองเป็นหลักเพียงอย่างเดียวรายการวิทยุและโทรทัศน์แห่งประเทศไทยและสมาคมนักจัดวิทยุของจังหวัดเชียงใหม่ ให้ออกมาปกป้อง สิทธิเสรีภาพในการนำเสนอข้อมูลข่าวสารที่เป็นข้อเท็จจริงแก่ประชาชน ข้อ 4 กลุ่มรักเชียงใหม่ 51 จะยังเดินหน้าเรียกร้องประชาธิปไตยความเป็นธรรมและการบังคับใช้กฎหมายอย่างเป็นมาตรฐานเดียวกันต่อไป และข้อสุดท้ายข้อที่ 5 ขอเรียกร้องให้กระบวนการที่พยายามไล่ล่าสังหาร คนที่มีความคิดต่างทางด้านการเมืองอย่างโหดเหี้ยม ขอให้หยุดพฤติกรรมอย่างนี้โดยทันที เพราะมิฉะนั้นคนเสื้อแดงทั้งประเทศจะลุกฮือขึ้นมาเพื่อปฏิบัติการอย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อปกป้องชีวิตสิทธิเสรีภาพของคนเสื้อแดง จึงแถลงการและขอเสนอข้อเรียกร้องให้พี่น้องสื่อมวลชนได้ทราบโดยทั่วกันกลุ่มรักเชียงใหม่ 51 ครับ ก็ถือว่านั่นคือความล้มเหลวของการบริหารราชการแผ่นดินก็ไม่สมควรที่จะลอยหน้าลอยตามานั่งทำงานอยู่ในฐานะที่เป็นรัฐบาล
แต่ท่าทีของเราก็คือการแถลงข่าวแล้วบอกผ่านสื่อเราจะไม่ไปพบกับเขาใช่ไหมคะเรื่อง
เอาไม่ไปฮะแต่เราจะรอดู
เรื่องนี้ไม่มีอะไรเรื่องนี้
ไม่มีความขัดแย้งเลยและไม่มีคือการพูดการจาฟังดูบุคลิกภาพ
อะไรแย่ ประเด็นเลย
พูดอาจารย์ก็รู้แล้วเป็นคนดี
ขนาดในมุงแบบแว้นยังก็ว่าเลย